จะมาทำยำนะคะเครื่องปรุงมีลูกชิ้นฮอทดอกลวกเรียบร้อยที่หมูบดลวกเรียบร้อยขึ้นช่ายวุ้นเส้นกะหล่ำปีหอมใหญ่มะเขือเทศนะคะ น้ำยำขวดเดียวนะคะเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะเป็นน้ำยำก็ได้ แล้วก็มีกระเทียมโทน มาลงมือทำกันเลยนี่ทาลงตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ อันนี้คือลวกไว้หมดแล้วนะจ๊ะ ลูกชิ้น ฮอทดอก เห็นไหม
เอาเลย
แล้วก็หมูบดนะคะใส่ลงไปเลย เน้นเครื่องไม่เน้นผัก นี่ ตามด้วยวุ้นเส้น นิดหน่อย
ติดขาว่ะ
แล้วก็ กะหล่ำปีลวก ก็ขึ้นช่าย มะเขือเทศ หอมใหญ่ นี่จ้ะ ใส่เครื่องปรุงลงในกระมัง แล้วเราก็จะใส่น้ำยำเลยนะจ๊ะ ก็จะใส่น้ำยำเราจะใส่ เป็นกระเทียมโทนนะจ๊ะนี่ กระเทียมโทนก่อนแล้วก็น้ำมันด้วย
ไม่ใช่ไร
นี่ น้ำอีกนิดนึง ว้าย แล้วก็นี่นะจ๊ะน้ำยำของเรา เขย่านิดนึง เทราดลงไปเลยค่ะครึ่งขวดนะคะ ขวดนี้ก็ทำได้2 ครั้งนะคะ จะครึ่งขวดค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ โคเลค่ะเนี่ย โคเลแบบนี้เลยนะจ๊ะ โคเลจ้า แซ่บๆเลยจ้ะ
2 นาที
3 4 5ก็ไปเลย
ลงอย่างที่ยูทูบ
แมน โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะจ๊ะ เส้นนิดเดียวนะเนี่ยโอ้ sorry ล้นกระมังค่ะ ล้นกระมังถังแตกเลย เหมือนน้ำยำมันน้อยเนาะ ใช่ไหม
ชิมมันกันเปียง
ชิมค่ะ
ตักใส่ช้อนนั่นตักให้ชิม เอาชิมแบบนั้น
น้ำยำอีกนิดนึง ยำมันน้อยอยู่
ที่ใส่ถุงเดียวเนาะ โอ้หอดทั้งอื่นเอาขางมันน้ำ
แล้วมันก็คนเอา
นัวตรงหันตา
คนมันก็แตกไปหมดเลยค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาเด้อมาเด้อ โอเค
เข้าไป
พอแล้วค่ะ